เอ็นดู ใหม่ดาวิกา กับน้องพีเจ งานนี้ทั้งหยิกทั้งกัด เป็นนางเอกสาวที่สร้างตำนาน โดนเด็กหยุมอยู่เรื่อยๆ สำหรับใหม่ดาวิกา หลังก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเจอ น้องเดมี่ ลูกสาว แม่ลิเดียพ่อแมทธิว หยิกที่ไหล่เพราะหมั่นความสวยมาแล้ว ล่าสุดความสวยของสาวใหม่ก็ดึงดูด น้องพีเจ ลูกชายของพ่อพุทธพุทธิชัยแม่จุ๋ยวรัทยา อีกคนซะแล้ว เพราะทั้งคู่ได้พาลูกชายไปเที่ยวเล่น งานนี้มือน้อยๆไม่อยู่นิ่ง เพราะหยิกแขกของใหม่ ทั้งสองข้าง แบบเต็มๆด้วยความรัก แค่นั้นไม่พอยังกัดมือของใหม่ อีกด้วยถ้าใครดูจากคลิปจะรู้เลยว่า ใหม่ น่าจะเจ็บแน่ๆ โดยแม่ จุ๋ย ได้ลงคลิปวิดีโอเหตุการณ์ดังกล่าวใน IG ส่วนตัว พร้อมเขียนข้อความว่า สวัสดีครับ ต้อนรับวัย 6 เดือนด้วยคลิปนี้ครับผม ครึ่งแรกอยู่เป็นละหนึ่ง รู้ว่าอยู่กับใครต้องทำตัวยังไง ครึ่งหลังผมหมั่นเขี้ยวน้าใหม่คนสวยแหละครับ ต้องขอโทษน้าใหม่ด้วยนะครับหวังว่าแรงของมือน้อยๆอวบๆนั้น จะไม่ได้ทำให้น้าใหม่เจ็บนะงือปอลอ พ่อแม่และน้องพีเจ ยินดีกับบ้านหลังใหม่หลังงามของน้าใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับของรับขวัญหลาน น่ารักสุดๆ ไว้พีเจเดินได้ขอไปวิ่งเล่นในสวนสวยของน้าใหม่นะครับ ส่วนใหม่ก็ลงคลิปนี้เช่นเดียวกัน แล้วเขียนแคปชั่นว่า หยิกมันน้อยไป ขอกัดเลยแล้วกันนะครับน้าใหม่ มาอีกน้าหลงแล้วครับ